เล่นเล่นเล่น เล่นเกมมากเลย
เป็นหรือเปล่าฮะ
เป็นนี่เกมแมว
นี่ทุกคนพล็อตหนังสั้นของพี่ที่ส่งเข้าประกวดได้เข้ารอบชิงด้วยเว้ย
โอ้โหพี่ลาดหน้าครับ จะอำอะไรเนี่ยให้มันน่าเชื่อหน่อยครับ
นี่มันจะดูถูกมากไปแล้วไอ้ภูผา โชคดีนะวันนี้พี่อารมณ์ดีอ่ะไม่อยากจะกระทืบเด็ก
ขอโทษครับ
เก่งเก่งแต่เรื่องดีๆวันนี้ยังไม่หมดนะฮะ พี่ได้งบประมาณมาสำหรับทำหนังด้วย มีใครอยากจะโลดแล่นในวงการบันเทิงบ้างยกมือขึ้น
นี่ผมให้เขาด้วยอย่าลืมนะ
เฮ้ยพี่ ผมถามหน่อยเนี่ยไอ้หนังของพี่เนี่ยชื่อเรื่องอะไรพี่
ผีหลั่นล้า แต่จุดขายของเรื่องนี้นะฮะ ก็คือเราจะไปถ่ายที่สถานที่จริง สุสานจริง no สลิง no effect
แล้วก็ no ค่าตัวนักแสดง
บ้า
พี่อุตส่าห์ได้งบประมาณมาแล้วครับ ก็ไปเซตฉากไปสร้างฉากสิครับ ไปถ่ายสถานที่จริงอย่างเงี้ยจะอุบอิบเงินไว้ใช้คนเดียวดิ
แน่เลยทำไมพูดจาแบบนั้นวะ นี่เราไปขัดแข้งขัดขาอะไรคุณหรือเปล่าเนี่ย อ๋อ หรือว่าแกกลัวไปสถานที่จริงแล้วกลัวผี แกป๊อตนะเด้เพื่อนแกขี้ป๊อตใช่ไหมเพื่อนแกกลัวผีใช่ไหม โถ่ไอ้ภูผาไอ้กะโหลก
สวัสดีค่ะ
สวัสดีสาวๆสนใจจะโลดแล่นบนแผ่นฟิล์มพี่ไหม
ฮะ
หมายถึงเล่นหนังผี หมายถึงถ่ายหนังไงสนใจไหม
โอ้ย
จะเล่นไหม
Yes
โอเคเยี่ยมมาก พี่ว่าแล้ว ว่าสาวๆพวกเนี้ยมันต้องใจกล้ากว่าไอ้พวกผู้ชายบางคนแน่นอนเลย แกว่าไหมไอ้ภูผา มิตอบป๊อต ยังไงเดี๋ยวพี่โทรมานัดแล้วกันนะ
ได้
แต่งหน้ารอเลยนะ
เดี๋ยวเอาน่ากลัวน่ากลัวเลย
ไปด้วย ไปด้วยไปด้วย
เฮ้ยอย่าจับตัวอะไรวะ
พี่ก็พี่เล่นมาถ่ายสถานที่จริงสุสานจริงขนาดเนี้ยผมก็กลัวเหมือนกันนะ
นั่นดิพี่ บรรยากาศร้อนๆอย่างเงี้ยถึงผีจะลันลา แต่พวกหนูไม่ลันลานะพี่
โอ้ยนี่จีจี้ครับอยู่กับพี่ลั่นหน้าทั้งคนไม่ต้องกลัวเรารีบถ่ายให้เสร็จแล้วรีบกลับบ้านกันดีกว่านะ โอเคไหม โถ่ ไม่มีอะไร พี่ให้บักเป้าไม่รออยู่ตั้งนานละ กลัวอะไรวะ
โอ้ยรอตั้งนานกว่าจะมายุงก็กัดดูหน้าเหนียวไปหมดแล้วเนี่ย
อ้าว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 นี่ จะกลัวอะไรฉันเอง
พี่ลาน่าครับพี่ลาน่าไหนบอกไม่กลัวไงครับ
ใครกลัวฉันไม่ได้กลัว แล้วจะไม่มากันไม่ใช่ไงสองคนเนี้ยมาทำไมครับ
ก็มาพิสูจน์ไงครับว่าผมก็ใจกล้าเหมือนกันไม่ได้ขี้ป๊อดเหมือนอย่างที่พี่ว่า
ก็ดีพิสูจน์ก็ดีและหน้าที่ ยืนเฉยๆกันทำไมมีหน้าที่เปล่า นี่ทำอะไรผู้ช่วยกล้องไปเอากล้องมาสเลดอะยืนเอ๋ยอีกไปหยิบเลยวิ่งเลยวิ่งเลย
ไป
จะยืนเกาะทำไมเนี่ยไปเอาบูมไปเอาบูม
เฮ้ย
โอ้โหนี่มันดึกดื่นแล้วเนี่ยเกรงใจผีสางบ้างเขาจะหลับจะนอน
เกรงใจเขาด้วย
นี่ผมว่าพี่อ่ะ ควรเกรงใจมากกว่านะพี่เสียงดังมากกว่าเขาเลย
เหรอ เอางี้ ไอ้สองตัวนี้มานี่เดี๋ยววางบล็อกให้
นี่ก็เป้า
นี่ ยุงกัดเนี่ย ปักเป้าแกก้มลงมาเอาสเลดจะยื่นวันไหนเนี่ยฮะ ขาน
ผีหลั่นล้าซีน 1 คัท 1 เทค 1
โอ้โห ปัญหาคุณคืออะไรเนี่ย
ผู้กำกับครับ
นี่เล่นหัวใช่ไหม เล่นหัวเหรอ ฮะโอ้ยโอ้ย โอ้ย
โอ้พี่รัตหน้า เป็นผู้กำกับหนังผีแต่กลับกลัวผีซะเองเนี่ยมันจะไหวไหมครับเนี่ย
ใครกลัว ฉันกลัวเหรอไม่จริง พี่ acting เว้ย inner ได้ดูไหมได้ดูที่พี่เล่นไหม จำด้วยจำใส่หัวด้วย ถ่ายวันนี้ แล้วนี่อย่ากวนได้ไหม
ครับครับสู้ๆนะครับพี่
ไป ไปสเลดไปยืนแค่ขี้ฟันอีกไป ขาน
ผีลันล้าซีน 1 คัท 1 เทค 2
Action เฮ้ย เฮ้ย นั่นใครวะ ใครพาเพื่อนมาด้วยอ่ะ
อะไรวะมากัน3 คนเนี่ยพี่
ยังจะเถียงอีก เฮ้ยไม่ตลกนะรีบ แกไม่เชื่อแกมานี่หาว่าโกหกอีกนี่ใคร
โอ้โหพี่ นี่เนียนนะเนี่ย ลงทุนเอาเพื่อนตัวเองมาแต่งผีหลอกคนอื่นเลยครับ
ลงทุนจริงว่ะแต่ขอโทษทีนะพี่ผมสองคนเนี่ยไม่เชื่อพี่หรอก
ไม่เชื่อก็ไม่ต้องเชื่อดิวะ ใครก็จะเอาบ้ามันทำให้ตัวเองเสียเวลา อ๋อ เพื่อนพวกแกสองคนแน่เลยใช่ไหมเอามาป่วนใช่ไหม รีบไปเลยภูผาไอ้ผา
โอเค
รำคาญว่ะ ถ้าอยากจะรู้ว่ามันเป็นคนหรือเป็นผีอะนะ พี่ก็มีเคล็ดลับ ไอ้คีตาเพิ่งบอกพี่มา
เคยได้ยินไหม จากหนังเรื่องฮาชิมะ เวลาผงกระดูกเข้าตาคนเรา จะทำให้เราเห็นผี
นี่คือผงกระดูกแห่งฮาชิมะ
มันจะดีเหรอพี่เอากระดูกคนมาเป่าใส่ตาพวกผมเนี่ย
นั่นดิ
นี่ไม่ใช่กระดูกคน นี่กระดูกไก่ เพิ่งบดเสร็จเมื่อกี้ เดี๋ยว ทุกคนห้ามหลับตานะ เดี๋ยวพลาดไอ้คนเล็กถอดแว่น 1 2 3
โอ้โห โอ้โห แอบตา
โอ้ย
เด็ก